โลกของ Mobile Legends ถูกแบ่งออกเป็นหลายอาณาจักรและดินแดน แต่ละแห่งมีฮีโร่ที่เกี่ยวข้องกัน พร้อมสงครามและตำนานที่สืบต่อมา หนึ่ง Modian Empire จักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ เป็นอาณาจักรมนุษย์ที่ยึดมั่นในแสงสว่างและเทพเจ้า มี Cult of Light และ Knight of Light คอยปกป้องอาณาจักรจาก Abyss ฮีโร่เด่นๆในอาณาจักรนี้ ไทเกียว อลูกาด แฟนนี และลาฟาเอล สอง Abyss ความมืดและปีศาจ ศัตรูหลักของ Modian Empire มี Abyssal Demon และ Abyssal Witch คอยแพร่กระจายความมืด ฮีโร่เด่นในอาณาจักรนี้มีอลิส อากัส
Does the Lord of Lava also crave the sovereign's blood?
ทามัส เซเลนา สาม Northern Vale แดนเหนือหิมะและนักรบ แผ่นดินเย็นจัด เต็มไปด้วยนักรบผู้กล้าหาญ มีความเชื่อเรื่องเทพ มีความเชื่อเรื่องเทพเจ้าและวิญญาณ ฮีโร่เด่น เฟย่า ฟังโกล มาชา และโปโป้และคูป้านั่นเองครับ สี่ คาเดีย ไลเวอร์แลนด์ ดินแดนตะวันออก หรือว่าจีนโบราณ ได้แรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมจีน เต็มไปด้วยนักสู้ดาบ วิชายุทธและเทพมังกร ฮีโร่เด่นในอาณาจักรนี้ได้แก่ จูร่ง หว่านว่าน หลิง ปาเซีย ฉางเอ๋อ และอวีจง ห้า อีรูดิติโอ นครวิทยาการและเทคโนโลยี เมืองแห่งนักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์ เทคโนโลยีก้าวหน้า มีหุ่นยนต์และปืนกล ฮีโร่เด่นๆในอาณาจักรนี้ได้แก่ บรูโน่ เอ็กบ็อก โลดิต้า และจอห์นสันนั่นเองครับ หก Western Desert ทะเลทรายตะวันตก ดินแดนทะเลทรายร้อนระอุ มีเผ่าต่างๆ มีทั้งนักล่าทะเลทรายและนักรบลึกลับ ฮีโร่เด่นๆในอาณาจักรนี้ได้แก่คูฟ่า คาดิต้า หรือว่าบางเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะผูกกับทะเลนะครับ คาดิต้า และก็คาลีดนั่นเอง เจ็ด Enchanted Forest ป่าเวทมนต์และเผ่าเอลฟ์ ป่าลึกลับที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และสิ่งมีชีวิตโบราณ ชนเผ่าเอลฟ์ วิญญาณธรรมชาติอาศัยอยู่ ฮีโร่เด่นๆในอาณาจักรนี้ครับ ได้แก่มิยะ เอนเตด ไฮรอส นาน่า และลูนอก แปด The Abyss versus Light สงครามหลัก เรื่องราวหลักของ MLBB คือการต่อสู้แสง Modian Empire ปะทะความมืด Abyss ฮีโร่หลายตัวมีบทบาทในสมรภูมินี้เช่น อรูกาด นักล่า Abyss ไทเกียว อัศวินแห่งแสง สรุปนะครับ Modian Empire เท่ากับพระเอก Abyss ศัตรูหลักของ Modian Empire ส่วนที่เหลือ Northern Vale คาเดีย อีรูดิติโอ และอื่นๆครับ เป็นฝ่ายกลาง และนี่คือดินแดนของในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ ที่เป็นทางการนั่นเองนะครับ ถ้าอยากดูดินแดนไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ